ตามันอยู่ตรงนี้ตาไอ้แทนมานี่แทนมานั่งนี่ ไม่เอา แทนมันอยู่ตรงป้าย นี่เคยเคลื่อนไหวแล้ว
สวัสดีครับ ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานแอดด้วยนะครับ โลกเรามักมีบางอย่างที่พิสูจน์ไม่ได้ มีบางคนที่ว่าโลกเราเต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับ เช่นพูดผี อยู่ในโลกที่แตกต่างกัน บางครั้งแค่บังเอิญมาเจอกัน และนอกจากนั้นก็ยังสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆได้ เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์เจอผีหรือเปล่าครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เอาล่ะ สำหรับเพื่อนๆที่กลัวสิ่งลี้ลับ ชวนเพื่อนมาดูด้วยนะครับ จะดีที่สุดนะ สำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันได้เลยครับ
Muhammad.
เด็กลอย ใครจะไปรู้ว่าสถานที่รกร้างมักมีบางอย่างที่แปลกประหลาดซ่อนอยู่ เช่นชายคนนี้เป็นคนหนึ่งที่ชอบเข้าสำรวจสถานที่รกร้าง ในขณะที่เขาเดินสำรวจสถานที่แปลกๆแห่งนี้ สักพักใหญ่ๆ เจอเข้ากับเด็กที่ลอยมา เจอแบบนี้ก็หลอนเหมือนกันนะครับแอดว่า คือเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่
Allah Akbar. Allah Akbar. Aku nampak anak kecil weh, sumpah anak kecil.
เขามองดูสักพักและรีบวิ่งหนี มือไม้สั่น เหมือนเขาพยายามจะอธิบายสิ่งที่เจอ และตกใจเป็นอย่างมาก ลองดูดีๆนะครับ สยองมากครับคลิปนี้ ลักษณะเหมือนกับเด็กที่ยังอยู่ในผ้าขาว เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ามันคืออะไรกันแน่ คิดอย่างไร บอกกันด้วยนะครับ
Weh, anak kerak! Aku nampak anak kecil weh, sumpah anak kecil mata kabur. Allah Akbar! Allah!
ผีอยู่บนรถพยาบาลฉุกเฉิน เหตุการณ์นี้นะครับ เกิดขึ้นในมาเลเซีย โดยคนขับรถฉุกเฉินถ่ายคลิปไว้ได้ เหมือนมีบางสิ่ง ที่เป็นสีขาวคล้ายคนนั่งยองๆ ซึ่งเขาก็ไม่รู้มันคืออะไรกันแน่ ขณะที่เขารีบวิ่งไปที่รถ ได้หยิบมือถือถ่ายคลิปไว้ สุดท้ายไปตามคนมาดู ปรากฏว่าไม่เจอมันแล้ว หายไปแล้วอย่างลึกลับ มีบางคอมเมนต์ที่ว่าสิ่งนั้นดูน่าจะเป็นแมวมากกว่า แต่คนขับเชื่อว่ามันต้องใช่อะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดา โดยเขาบอกว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ความรู้สึกในตอนนั้น ผมรู้สึกขนลุกทั้งตัว บางคอมเมนต์ก็ว่าดูเหมือนเด็กน้อย เพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามันคืออะไรกันแน่ ฝากบอกกันด้วยนะครับพลังงานประหลาดในร้านสะดวกซื้อ
ตามันอยู่ตรงนี้ตาไอ้แทนมานี่แทนมานั่งนี่แทนมันอยู่ตรงป้ายนี่เคยเคลื่อนไหวแล้วเคลื่อนไหวไปไหนเข้ามาในร้านปะวะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนไทยครับเพื่อนๆ สิ่งที่เห็นเป็นร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง พนักงานร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว มันเหมือนพลังงานลอยมาอยู่ในร้าน
ตามันอยู่ตรงนี้ตาไอ้แทนมานี่แทนมานั่งนี่แทนมันอยู่ตรงป้ายนี่เคยเคลื่อนไหวแล้วเคลื่อนไหวไปไหนเข้ามาในร้านปะวะ
ช่วยบอกกันด้วยนะครับเพื่อนๆว่ามันคืออะไรกันแน่ มีบางคนที่เชื่อว่าอาจจะเป็นวิญญาณ สังเกตดูดีๆ โดยเป็นเวลาเพียงไม่กี่นาที ก่อนที่สิ่งนั้นจะเคลื่อนที่ค่อยๆหายไปอย่างลึกลับ
ตามันอยู่ตรงนี้ตาไอ้แทนมานี่แทนมานั่งนี่ ไม่เอา แทนมันอยู่ตรงป้าย นี่เคยเคลื่อนไหวแล้ว
น่ากลัวมากครับคลิปนี้
เคลื่อนไหวไปไหนเข้ามาในร้านปะวะ
ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เจอแบบนี้แอดเชื่อหลายๆคนวิ่งหนีอย่างแน่นอน สิ่งที่เห็นแอดว่าเป็นวิญญาณนะครับ
นี่ตาไอ้แทนมานี่แทนมานั่งนี่ ไม่เอา แทนมันอยู่ตรงป้าย นี่เคยเคลื่อนไหวแล้ว เคลื่อนไหวไปไหนเข้ามาในร้านปะวะ
เหตุการณ์น่าขนลุก
Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli
การขับรถดึกๆเป็นธรรมดาครับ ที่จะพบเห็นอะไรบางอย่าง บางครั้งสัตว์ป่าวิ่งข้ามถนน แต่ถ้าเห็นคนในที่เปลี่ยวก็หลอนเหมือนกันนะครับแอดว่า เช่นคลิปนี้เขาเจอคนข้างถนน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมาเลเซีย ที่หลอนก็คือ ร่างคนคนนั้นเดินอยู่บนยอดไม้ ลองดูดีๆนะครับ น่ากลัวมากคลิปนี้
Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad.
คนขับไม่กล้าหันไปดู ตกใจครับ
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad.
สวดมนต์แผ่เมตตาตลอดทาง
Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
โดยไม่ห่างจากจุดนั้นก็มีบ้านคนอาศัยอยู่แล้ว เขาก็ไม่รู้มันคืออะไรกันแน่ บางคอมเมนต์ก็ว่า หากสิ่งนั้นไม่ใช่คน ก็ต้องเป็นผีอย่างแน่นอน แอดก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ ถ้าดูจากการแต่งกายนะฮะ ดูเหมือนสบายชุดขาวที่ยาวตั้งแต่หัวจรดเท้า คิดอย่างไรครับเพื่อนๆ เป็นผีหรือไม่ ก็บอกกันด้วยนะครับ โดยเห็นได้ชัดว่าสิ่งนั้นกำลังเดินบนยอดไม้ข้างทาง ชนิดที่ว่าแหกทุกกฎฟิสิกส์กันเลยทีเดียว
Ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
เคยได้ยินคำว่าเพิ่งมาอยู่ที่เขาใหม่ๆ อย่าไปท้าทายหรือเปล่าครับเพื่อนๆ กับสิ่งที่มองไม่เห็น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในมาเลเซียช่วงกลางดึก เจ้าของคลิปนี้บอกว่าได้มีเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งหลุดปากประมาณว่าพูดไม่ดีกับสิ่งลี้ลับ ท้าทายภูตผีทุกตัวที่อยู่บริเวณนี้ ซึ่งเป็นที่กักตัวแห่งหนึ่งในมาเลเซียนะครับ ก่อนจะแยกย้ายกันไปนอน ทุกคนไม่คิดอะไร จนกระทั่งเขาเข้ามาใช้ห้องน้ำกลางดึก กลับกลายเป็นชายคนนี้ที่ต้องมารับกรรมแทนคนที่หลุดปาก ในจังหวะที่เดินออกมาก็เจอเข้า ตรงทางเดินที่เป็นป่าต้นกล้วยได้ปรากฏสบายชุดหลากสี ผมยาวคล้ายคนผิวซีด ดูเหมือนว่าเขาตกใจมากๆครับ มีบางคอมเมนต์ที่ว่าเป็นผีต้นกล้วย ซึ่งชายคนนี้หลบอยู่ในห้องน้ำไม่กล้าแม้แต่จะส่งเสียง เขาหยุดถ่ายคลิปหลบอยู่ในห้องน้ำสักพักใหญ่ก่อนจะเดินออกมา สิ่งนั้นก็หายไปอย่างลึกลับ โดยที่ผีตนนั้นไม่ทำอะไรเขาเลย เหตุการณ์นี้ทำเอาผู้คนในสถานที่กักตัวแห่งนี้นะครับเพื่อนๆ ตกอกตกใจ กันครับเพิ่งเกิดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองครับเพื่อนๆมีบางคอมเมนต์ที่ว่าเป็นการตัดต่อหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆบางคอมเมนต์บอกว่าไม่มีใครแกล้งอย่างแน่นอนครับเพราะอาจถูกดำเนินคดีได้หากมาแกล้งในสถานที่กักตัวแบบนี้คิดอย่างไรครับก็บอกไว้ด้วยละกันอาจจะเป็นผีต้นกล้วยจริงๆก็เป็นได้ที่วางของเคลื่อนที่ในห้องอาบน้ำศพแค่ชื่อก็หลอนแล้วล่ะครับแน่นอนว่าเคยผ่านคนมาแล้วมากมายถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนดูแลความปลอดภัยได้ยินเสียงคนลากเก้าอี้ไปตามพื้นยามค่ำคืน
Kayaknya ada yang ngajak bermain ini bro.
กล้าเข้า ตรวจสอบหรือเปล่าครับนับได้ว่ายามคนนี้ใจถึงมากๆขอให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ
Yes. Kayaknya ada yang ngajak bermain ini bro. Anjay. Hei, siapa kau? Hoi.
ในคลิปนะครับเขาบอกว่าได้มีเสียงรบกวนที่ดังออกมาจากในห้องใดห้องหนึ่งเหมือนเก้าอี้ที่ถูกลากไปมาเหมือนเขากลัวมากๆแต่จำใจ
Yes. Kayaknya ada yang ngajak bermain ini bro.
ต้องทำตามหน้าที่เขาเดินไปถึงห้องหนึ่งเหมือนเสียงชัดมาจากห้องนั้น
Anjay. Hei,
เขาส่องดู
siapa kau?
ผ่านกระจกใส
Hoi.
และสิ่งที่เห็นเหมือนที่วางของเคลื่อนย้ายไปเองเคลื่อนย้ายไปเองที่หลอนไปกว่านั้นก็คือมันคือห้องอาบน้ำศพครับเพื่อนๆก่อนที่เขาจะวิ่งหนีโดยความตกใจอย่างมาก
Anjay. Hei, siapa kau? Hoi.
เป็นใครก็ต้องวิ่งนะแอดว่าเจอแบบนี้ ซึ่งเขาบอกว่าเศร้ามากๆที่ต้องเจออะไรแบบนี้ กวนประสาทตลอดเวลาในที่ทำงาน เขาเจอเหตุการณ์หลอนๆมาหลายครั้ง มีบางคอมเมนต์ที่ว่าเป็นปกติ ที่โรงพยาบาลมักมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร ก็บอกด้วย น่ากลัวมากครับคลิปนี้
Anjay. Hei. Hoi.
มีบางคนที่ว่าโลกเราเต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับ บางครั้งอาจจะพบเจอเป็นธรรมดา เช่นผีหรือวิญญาณ ที่ผ่านบังเอิญมาเจอกัน เพื่อนๆล่ะครับ เคยพบเห็นหรือเปล่า มีแต่ร่างกาย เช่นชายคนนี้ โดยเหตุเกิดขึ้นกับคนไทยครับเพื่อนๆ ได้ใจความว่าเขาไปเที่ยวกับเพื่อน กับเพื่อนมา หรืออะไรสักอย่าง โดยระหว่างกลับ มาเจอเข้ากับสิ่งนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นคนหรือไม่ จากในคลิปนะครับเพื่อนๆ เหมือนยาย ที่มีแต่ร่างกาย เพียงไม่กี่นาทีก็เดินหายไปในความมืด ซึ่งที่น่าตกใจก็คือหายไปเลย โดยไม่เหลืออะไรเลย มีบางคอมเมนต์ก็ว่ามีเงาอยู่ น่าจะเป็นคนนะ และมีคอมเมนต์ที่ว่าไม่มีเงาครับเพื่อนๆ เพื่อนๆล่ะครับ เห็นว่ามีเงาหรือเปล่าครับ ว่ากันว่าถ้าไม่มีเงา อาจจะเป็นผีอย่างแน่นอน คิดเห็นอย่างไรครับเพื่อนๆ บอกกันด้วยนะครับ น่าตกใจมากคลิปนี้ เหมือนยายถือกับข้าวอยู่นะครับแอดว่า ถ้าเป็นวิญญาณนะครับ ก็ทำบุญให้กับยายละกันนะ
Ih, mundur, lurus, lurus, lurus.
อย่างไรก็ตาม ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพนะครับ ถ้าชอบขอคนละหนึ่งไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ตามันอยู่ตรงนี้ตาไอ้แทนมานี่แทนมานั่งนี่ ไม่เอา แทนมันอยู่ตรงป้าย นี่เคยเคลื่อนไหวแล้ว เคลื่อนไหวไปไหนเข้ามาในร้านปะวะ
มาเด้อ